โอ้โหทางเขามา u ันบ i แม่ธรรมดาเลยนี่ปาทงายดีดยดดยเด้อขยับมือทุกคนขออนุญาตเดิอมือนี้ก็มามานําน้องพามีเนาะกับน้องลาตีตอนนี้นั่งเผาเครื่องให้น้องกอนเนะาะเพราะว่าิ่นซื้อเครื่องเต็มรถเนาะมีหลายอัน ผู <c oughs> ้ใหญ่ใจดีหลายคนพาคมาตอนนี้น้องพันกาน้องพันกาไปซื้อเครื่องเขากน็นังเผาบอลั่นมามาแต่เสาคนพ่น้อมาขอถ่ายคลิปนาเพิินมาขอไปนําน้องเพินนอ้องถ่าพี่แน่พอแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสิไหกนกระลังเริมใหม่เนาะมาเป็นตัวแทนให้ครับสาลําพอนเพิินยวสิจัดเครื่องให้เพิ่นกนอนเนาะ จัดเครื่องแล้วก่อนยันไข่แตกพี่น้องเครื่องให้น้องคนก,นอก่อนเนาะจัดไข่ยันไข่แตบกบาลานกะรรอฐาน้องคนไปซื้อเครื่องโอ้ยเน่ยก็ย้อนเครื่องใส่เครื่องเครื่องแตกจัดในคนละมัน นาะหลายอันทาหลยอย่างหลายอย่างเดียวปิดก่อนนี่เป็นไข่และแตกค่ะความสื่อทนเลยเมื่อทางบนกระชทางคนปขีดได้ทางยากไหมบริเวณธรรมดาน้องฝามี ใจถึงเพิ่อนได้มาจต่เสาจนเที่ยงโอ้โหเต็มมายะเลยโอเค,อเคตอนนี้เรากำลังเดินทางนะทุกคนเดินทางไปเพื่อนของอาเคสที่ว่าน้องปามีผันเช้าเครื่องไปบริจาคะว่ามีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาแล้วว่าอ่ยาผู้ใหญ่ใจดีหลายสิบทานเนาะหลายสิบทานขึ้นไปเนาะ ปันหามีการสวยเหลือหนึ่งนั้นนั่น,น,นบาล์ลันกับมานะเพื่อนเอ่อมาน่ะเพื่อนก็คือว่ามามาเป็นมูลแล้วว่ามาทายคลิปนะเพื่อนกับเม่์เนาะตอนนี้นั่งอยู่นอกรถเด้อพี่นอ้นองน้องพนังอยู่ในนอกเพราะว่าเบาล์ันต้องต้องได้นั่นต้องได้เผาเครื่องเนาะยันยันเครื่องติวเนะวาะบ่อน้องพนจงบอกทางเซเพอร์รถเพราะว่าเซฟเออร์รถยังบูจากทางอ่ะก็เรียกว่าเบาล์ลันนั่งอยู่นอก เคตอนนี้กำลังเดินทางไปอย่าลืมเบิ่งน้ำกันมาทุกคนเนาะจะได้ก็ขับไปชมกันเลยว่าเฮือกเ่นเป็นยังไงเนาะแมนเคสนี้เป็นเป็นไผเนาะบ่นั้นก็บ่เคยมาเป็นครั้งแรกที่ได้มานะเป็นครั้งแรกเลยเป็นคลิปแรกเลยที่บ่รันลงมานำเผาพามีแล้วก็มามาเห็ดน้ำเผินเนาะเพราะว่าบ่รลันมามามาเวียกยู่สวรรค์ก็เลยว่ามาเนาะขั้นว่า คลิปมีการเบิ่งมีการกดไลค์กดแช์มีการตอบหับปลอัลกับสิตั้งใจสร้างคุณงามความดีให้กับสังคมตะกัตนเนาะ,อะโอเคทุกคนอตอนนี้กำลังกำลังมาเนาะกำลังแบบไกลสิหอดแล้วว่าจะไดนบ้วยู่เขตไหนเนาะบ่เคยมาจากถื่อาเขตนี่กะไปเบิ่งน้ำกันทางนี่ก็กทธรรมาดาเอ้มันต้องแบบนั่นและโอ้ยอยานโทรศัพท์รดเด อย่าหลุดอ่ะไปสู่ไปน้ำกันเนาะโอเคแดดหน่อยนึงเลยทุกคนมันมีแดดได้เนี่เพราะว่ากล้องบาลานมันมันมันเก็บสะท้อนแสงได้เนาะยิ่งมันมันแดดได้เนี่ยแต่ว่าก็พออดได้อยู่คือว่าละการทําบุญมันต้องใส่ควมามอดทนใส่ความพยายามแล้วว่าการที่ว่าเหตุดีต่อสังคม ตามีดอ่คือว่าแล้วน้องมีหางเสียงแน่น่ะบางคนก็นยังบมหูหจากเขาบางคนอาจจะโหโจากเขาเนี่ยสินะจกับบอลลั่นก็ขอผาตามพ่อมีพีน่นะ้องเนาะฟังเล่ารือว่าฟังไทยผู้ใหญ่หลายคนเนาะผาเบิง่งให้ในเดอ้อจะได้กัเป็นกาลังใจกับบอลลันสาวก้อนเนียเป็นคลิปตามอิดเลยที่เดมาเนาะบมโหว่าอ่าสิมีการตออพับส้มสำไรเนาะจะได้กับผาในเด้อผาในอ้อมกอดแต่หลายคนในเด้อจะได้กันเ,เ,เดี๋ยวไปไปเบิ่งกันเลยเนาะ กลๆกล็้สีทยทาอีกเด้อโอ้นองสาวคิดจักมาทางไหนเด้อมาเมื่อน,น,นี้่สามสี่ 3, คนเนาะนเด็ฮนะบอลันยังนั่นงในรถได้บอหลันหออได้ได้พี่น้องเลยบอไ,ได้ได้ลก,กลัวบกิดหลานในยาไัมอ๋อห่อหรอป่ะนี่คนยีนทั้งหน้าทั้งหลังพี่น้องเลย อะลุดนนากันบ่ทุกด,ดินเพิ่นบอลเว่าะวะดินเขาเจ้าให้อาศัยให้มาอาศัยผักที่ซืบบ่เลย่องอะไรมันจะป่ามีแต่อย่างโอ้พี่ลูกพิโลยอยู่ตามภูเขาซสมบาดอยู่ตามดงตามป่ากีนเนาะอยู่ได้ะไจะได้นี่โอ้เดียวโอ้เป็นเขตทรมอินเลยบลันนี่ตกตกตกใจเราไม่เคยมาอีกเท่าลยโอ้จะได้ไง เขตโอ้แหนียวโดยตั้งอายโอ้สบายดีอีกครั้งหนึ่งเด้อส่องเพื่อนไอเด้อพี่น้องเด้อส่องยังก่ออายส่องสารัมพรอนโดยอ่าเป็นอายนะพี่น้องเพื่อนก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันเนาะฝากส่องเพื่อนแน่ขอบใจเด้อสบายดีมาน้องเพื่อนเป็นเขตทำอิดเลยนะเหมือนอากาสิเดม่านะเพื่อนอี ปลาตัวน้ำที่เราใส่เรากินวิลุกแท้พี่นอ้อยอันนี้ว่นไหนกินตักมาคุงคือบบมีจิเราบมีเนาะสาวาตกพิลกนี่ย่งเงเพ็นทางบบมีเนาะปลาพลกอันนี้ว่าเหตุกินต่ ไม่เมมอียงไงโคตรนี่อ้ยบทหลางอีกรวมเป็นสาทางไเลยะได้หลังอีกโอ้ยเนาะบ่ะมีนามถึจะได้ตีบเขาเขาเบิดละจะได้ว่้สิกินน้ำหมดเลยดีแจนเจาเดอบ่าวพอมีจัดหายหนางอีดีใจน้ำดีใจน้ำ คนมาคนมาโอ้ข oh. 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 ักขักโอ้กลาดีใจให้เนาะอีลาเนาะหายดีใจนั่นได้โอ้ถถอดถอดปวดกะจะได้ไงนี่โอ้มันจูบมนอนกันเนาะขอโทษขออภัยนำขออย่าถ่าย เพื่อให้เพื่อให้ใหจดีพันมีใจเนะจาะจับใส่เรืออะไรมาลำน้องพันโอ้ยไฟฟ้าก็บโบมิงกินแรงเท็ตเอาโอ้ตัวตัวตัวเนาะโบนี้กินแรงโบแมนตี้ มีนาำใสเนาะแต่แล้วก็ดูมันอยู่ได้แหล,ละเราปลูกอันนี้ไว้ผักแพลวผักเอียงไว้ดูดูมันอยู่เนาะเกืนที่ของข้าเจ้าเนาะให้มาอยู่มาสนอยู่เนาะอะไ้ประกอบอาชีบรับจังทั่วไปหมุนมาเลยโอ้ยจะได้เนี่ถี่หลังก็สีหมุนมาเลย จะได้วะบอพมีก็ซื้อมาได้เนาะนาะโอ้หมนเลยอยู่จังไดนอนจะได้โอ้นอนบ่เทนาะอยู่ีลึงเนาะโอ้โต๊โแ้้วอ้โอโอ้โอ้โอ้ด้อ้อ้โอ้ไอ้โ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 อ่โอ้้โอีอโอ้อโอ้โอ้โอ้อ้อ ยันดิยันหักมาใส่โอ้ยจะไรด้สจะได,ดะไดก็ไกสูเอาทนเอาเล้จะไรกะเกลือสีได้โอ้ยมเิาเสนห์โอ้ใหม่หักตะยันใหม่หักโอ้ยเมีย,ย,มยนี่ป้อยนอนสี่คนเลยจะไรนี่ยันหักดิ โอ้ยันหักเลยประมาณโอ้หลังกสีเนาะ <c oughs> บเือแ,ต,แ <c oughs> ตกนี่บเือรอดแตกนมนบด ไยดีเดอ้อทางหยาทางฝากครแต่ม้าพุกพ่อเอาเลยเนาะาติอามาจับกล้องให้อายเนี่ยโดยใช้น้องน้องเนี่ยก่อนน้องพิมพ์ผ้าบลุกมาพี่อี๋ละ เพชรสะอาย่าได้เอื่อยพวอจะไปสายมือนี่ยค่ะไปวิ่งไปวิ่งเฮดอนได้ไปย่างไปที่เก่าบ่ย่างไปตลาดขี่รถอยู่บ้านตลาดขี่รถอยู่บ้านโดยสบายดีเด้อสบายดีเดินไปดีเด้อเดินไปโอ้ทางทางเนี่ยทางป่าพี่น้องเลยทุกหละสบายดีนะคะเดินเดิมือน้าไอเขามากลางคืนเหมือนน่นเนาะ เขามาลุยมากัขึ้นเลยได้ขอยกระดาษเชื่อกันรอบที่สองเขาเมือนอาจจะขามาเลยเนาะแม่ขอม้าตัวหนึ่งแล้วมโอ้ไอ้ายเพื่อนในยางไปเอื้อยมีเอฟซีไล่ทานคนกระทาเบิ้งเนาะเอามาถ่ายเจ้ามือนั่นอ้ายเพื่อนย่างไปเฮ็ดเบี้ยบเฮ็ดเฮ็ดเบี้ยบอยู่ใจก่อนเฮ็ดเบี้ยบอยู่ในเมืองผมนะในเมืองเพื่อนไปขี่รถน้ำเจ้าของเขาโอ้เดี๋ยวคนหนาเรามาหลับเราโดยโดย บนหนามานลัดเอาเฮ็ดเวียกนะเฮ็ดเวียกก่อสร้างบ่จะบอกรูกว่าจังได๋บ่เฮ็ดเกี่ยวกับเล็กแบบครับโค้งลังคาเฮือนโอ้เพิ่นเป็นสร้างอย่างกรรมกรจับเล็กแับลาซอยเป็นกรรมกรแบบว่าผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยสร้างค่ะที่ว้าก็ได้เนาะแต่บ่บ่แม่นสร้างพี่น้องเอ้ยย่างไปใช้มือดึงล้นเนาะโอ้มากับพ่อเอื้อยเพิ่นคือว่ามีมีคนเข้ามาหาอยู่บ่เอื้อยมี่มัอจะคนค่ะ นพี่้องเอป็นข้ามาเอาข้าวมาให้โดยเป็นอย่งไรครูผู้ซื้อจีวะดีใจบอกลาได้สรุปแค่มานั่งพิเดินระบ้าที่ถามนี่ถามน้องกันยาก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นอย่งไรลูกผู้ใหญ่เพป็นเข้ามาหาครูผู้ซื้อดีใจพวกลากินแล้ว่าผูนซื้อยังมาให้มือนี่ค่ะฮะกีก็จี เป็นยังไงลูกดีใจกอดเอาลูกหนึ่งก็เลยอืมจ่ยกห้นะโดยกอดเอาแม่มึงดูลูกกอดเอาแม่มึงดูดีใจจะหน้อยอ้ายให้น้ำได้จังน้อยนี่ก็ใช้น้ำละเด้อเออข่าวเฮียนอยู่บอกโอ้ก็สามเออปรกลาศปิ๊งมาเบิ่งกล้องนะบ่าวเดี๋ยวเดินลูกเด้อ ล่ะดีใจบอกอืมได้ในอยู่น้องกินกินแล้วเอาผนสื่อมาให้ค่ะล่ะอืมเพิ่นได้ยังมาให้ได้กก็กด็จีขนมหลายยางตะกี้หันตะกี้หันบุคอยได้กินบอกเอยบุได้คอยสื่อให้ลูกมันบุมีเนาะบุแจ๊คนมาขนมเป็นอะไรโอ้ยพี่น้องเอ้กระบะกระบะ หาหาเงินมือหนึ่งเ่าได้หาเอื้อยจะบอกไปขายยานางค่ะมืิหนึ่งสี่สิบหนึ่งสี่สิบมาสี่สิบพัดชื่อข่าวชื่อน้าเนาะมาพัดบุ <rape. S 2> อพอกินพี่น้องเลยนั่งเลยเจ้าบรตรงเฮียนบุลุเงอนค่ะมาแล้วคำเลยเนาะบุตวันคกนคอยไปโดยโดย,โดย,โดย,โดย นั่งดีๆเดอลูกเด้อเม่ป้าพอลุงเพื่อเนเบิ่งหล่ทา,านพี่น้องเลยบอกว่ามีเขามาหามือนันคือ,นนอว่าเพิ่อนตนนอะบ่เทเนาะน้องเพื่อนบักหลานั่งดีๆเดอลูกนะบ่าวสิถามนี่บวกหลาเฮียนห้องห้องป่อย,ยังลูกตอนนี้ฮะปวสาม,สาม,สามพิมพ์พาด้ค่ะบริเฮียนคือว่าคือว่าเป็นหนียังเกาะมือนั้นับาว่าเป็นหนียังเกาะเป็นหนี แป้งรถที่แป้งรถที่แป้งทีป่ทประกันราได้ได้รถที่ค่ะโซมันขาดไม่ได้โซ่สมมุติปลาลุงเพิ่นเบิ่งคลิปเนี่ลูกเพินนพ่นเพิ่นอยากซื้อรถที่ขายปลาไหลเชียวนะบ่เออผู้น้อยนี่ยยังยังหายเฮี้ยนอยู่บ่เออผู้น้อยนั่นนะเฮี้ยนผู้นอ้อยเพอได้ไปเ่าเพิ่นแต่มันยากเลยบ่ได้ยากเนาะผ้น้อยดิไปข่าวยองเหนนี้ยนแต่จะกินยังเงี้ยแหละ เลยบราณกันไปเลยไปฝากเบื่อจะาไปฝากอยู่ชูนเรียงเด็กปะชูนแสงสว่างชูนแสงสว่างเอสโออสนี่มนบอกละเก่าหนอบอ่เมื่อนี้หันบริไปหุ่นยานางเนาะเปิเบาบอเอาไม่หล เป็นละมื้อเดเอื้อลักๆนแบบหาแบบได้สุดๆนี่ได้มือนึงเท่าไหร่ะ780ไปเบิดอือหาเงินได้มือนอ่า7 8 0 0 0นี่แบบเบิดมือลได้พี่น้องเนาะ100กว่าบาทเนาะ100กว่าบาทแต่กับแบบเบิดมือเลยบ่เอื้อ ปันนี่หันเก้เียเสียนี่เจ้าสิปูก็ยังนี่นเหือยทางทางปลานี่ปปสิป,ปูกักเหื่ยวมันจะเป็นชิูกักเหื่อโดกูักบัวคุณว่าบ่น้นมา,มานดิเอื่อยมาอยู่นี่ปะพาเาหลอกงเหนือ่อยโอยีมน่องมีน้องบ่อยคุณนะาไม่นในเราตลุกวลาพลับปะโอ้บนอู่นเศา้น่ะเปนบนลกลางี่นอม่กินแดน่เคสุกหอโอ้สุนองแค่กินเลย เฮ้ยหนุ่มึงเนี่ยอันนี้เพื่อเธอไงเดากินให้ลูกนะกินมื้อนี้พี่น้องเลยเบื้องตอนนั้นมีไฟเข่ามาพาลูกกินตามบังหุ่งโหกที่รอกระมือนะโอ้เพันกินน้ำสางกินน้ำบาดาลปอนี่คือว่าบ่มี เอยียงเลยเนาะจ,จะได้ปะเปนนข,ขเเียนผลนนิดหน่อยหนึหน่งพี่น้องเลยเพียนลมผลัดกับปิววดีวนี่สลมมาแหงนี่โอ้มาอยู่จะได้นี่วะโอ้เนาะโอ้ในกินอนยาะเปิ้ลกะบึงกังเวนแหงหินผักินเลยเน,ะนาะตะพ้นตกแหงเนาะ สารมาทั้งพี่เปียกเบิดเป็นเปอยนีแต่หมอกโคมพี่น้องเลยไปแต่ไฟโครมนี่แห่เราก็ต้องร์ค่ะเมืองคืนแต่คั้น่ามาแบบบ่มีไฟฟ้าเนาะนี่ต้องมาทำบ่ะประมาณจะโมงละว่ะหาโมงหาโมงอีตามไก่หมังไก่โดยถ้าว่าฝนตกนี่ก็ยากได้เป็นบอก ใา่ยังจอดเล็กจอดล่างโดยมือละเซนทีมือละเซนนึงแต่กับคนใดหมายความว่าสิได้ไปคู่มือมันก็เอ้ยเชาวันทิศและภาคมันบ่ทิศภาคมือคือเนาะอันว่าพักก็ได้พี่น้องเอ้ยดีวันอะไรเนาะบอลอยู่บอลเช้ากับพี่น้องเอ้ยอันนี้นั่นเก็บไม้ให้ใส่ใหญยมาเห็ดนี่น่ะเก็บไม้จะมาเห็ดเบีย้ยคณะผลิต ปันนี้น่ะคันเราสิเอาหลดไปให่ผัวเราไปเห็ดเบียกเราขัดบุมีแนวไปหับลูกแล้ววันนี้เนาะโดยไปหับลูกหลดจากคันเดียนบ่ะโดยโอ้ันเก่าเนาะหลายสมมุดบ่ามีหลดถีบหน่อยนี่เจ้าสิปั่นเมื่อได้บอกเมื่อโรงเรียนบกก้าบาหลูกมาชมพันวิย์ป่าเออแสดงของป่านี่ก็เลือกเติบได้หน่อยเนาะไปนี่ก็ได้ โอ้ยพี่น้องไอ้เ็นแล้วกะตาตนละน้อยนี่เลยแะพี่น้องอยมียังกระบอกน้ำบาวดนลูกเด้อคือน้ำบาวบอกแหละน้ำบาวบริถิมบริปะดอกเข้ามาหะคือเก้าจะมีเรื่องยังเห็นใจบ้างละตอนนี้บอกน้ำบาวมึงด้ยลูกเวลุที ปูดีมีบัวสะเอื่อยให้ลูกอ่ะไปเที่ยวห้งเทียนนะเราทีบกันเขาสู่สู่ตลูกเดอ้อในกระไดเมเป้าพวุลุงเบิ่งไล่ทา,านอยู่เพรให้มีผู้ใหญ่เจดียจดบุญมองเห็นพีน่น้องเอ้ยแบบขั้นว่าเอื้อยปูดีเมื่อส่งนี่เพื่อนในจังได้เสมอนะปูดไปบปูดไป ชีนหายนาเวมนแล้วกันด้ไน้รถทิบน้อยแล้วบอพี่น้องเลยราคาประมาณเท่าไดรเนาอบาเทรถทิบน้อยออนี่บนบริสัททางถอเก่ไห้เนาปลาทปานว่าหน <c oughs> องกับบุกา้าเมื่อไรเนาะ <c oughs> ประมาณ ประมาณชงพันบ่ชงพันครัวแมนแมนประมาณนร่วเนือโค้าก็ตรงไปทามเบิืงพี่น้องเอ้ยทำเบิองหลานได้รถที่ปั่นเมื่อบ่หลุกเออแต่คอมปันพี่น้องเอ้ยคือว่ามือนั่นจะว่าเป็นนีทาวงเฮียนบ่จะว่าเนื้อเอ้ยนี่เท่าไรเกาะเส้นซาวเสนซาวอืมถ้าว่ามีผู้ใหญ่แบบส่งเสริมผู้นน้อยนี่ก็จะให้เฮียนอยู่บ่หลุกจะเฮียนบ่อยล่ะเฮียนโอ้จังปีละหลูกบอกเบาบงดู สี mhm. ่ปีบ่ะพอว่าช่วงนี้เราก็เบ่งลูกนะพี่น้องเนาะคันว่าสิไปเฮ็ดเยี่ยกเฮ็ดงานก็ได้ขออนุญาตทำเนาะเอ้ยเอ้ยอันได้เขาทำมืงเคียนอยู่บ่ะแต่ผ่านมานะเข้ากับก็จะชิลชิลนโอกับพอได้เคียนได้เนาะโดยโดยกับมีผู้ใหญ่ฝากควาวมาทมเนาะเอ้ยเนาะอันนี้อันนี้เขา เขาก็าอยากถามเมื่อยน,น,น้ำเนาะอันนี้ก็ได้สมมุติว่าเนาะคือเข่ามาพี่มันก็นลึกน้อยเนาะ,ะห่างไกลผูกคนล,ลายพี่น้องเลยเป็นตัวอย่างแบบว่ามีแบบเข้าห้อยู่ดินคนหรือว่าที่คนเอ่ยกระสิไปอยู่อยู่บอกไปเพราะว่าตอนนี้นั่นเฮาเฮาเฮานั่นมีตูปเนปบะเทเนาะมีตูปกระใหญ่เติบเหญยเอญยเ,ยเยต่ว่ามันกระโบแมนดินเฮาตะกี้นะเฮาเฮาอัน เฮาผมมีบนยูเนยเฮาไปขอปุกตูกน้ำเพิินกใหญ่เติมและเนาะก็ประมาณหาคุณหุกนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขั้นว่ายูพุ่นมันก็ได้เห็ดทานเห็นยังมันก็มีน้ามีน้าเลื่อยที่ออกไปบ่หัะนนะไปเนาะาะว่ายูพี่นะ่เอ้ยอีกอย่างมันก็ไกลคนเขามากกระหลึกเติบบันนี้หันน้ำใส่น้ำเง้งเออน้ำใส่น้ำน้ำใส่แล้วน้ำใสไม่ใส่พี่น้องอันนี้เป็นน้องขึ้น น้บ oh, ่ดานบ่โอ้น้ําาดานพุ่นน่ะน้ขุ่นกินอบ่ซะบ่กินน้ํสางบ่เอ้ยกินน้ําสางโอ้น้สางเนาะคิดว่าในตุกนะแบบกินน้อนามัยบ่แม่นซเนาะน้สางเพิ่นอยู่ลุมอยู่ใกล้ันเอื้อยมีหยังว่าในใจก็บอกเฮาเด้อเด้อผู้ใหญ่หลายถ้าเพิ่นก็ให้กําลังใจเจ้ามีหยังก็บอกกันบ่ให้เก็บกดเด้อลูกเด้อคือน่ะบาบอกแหมีหยังก็เว้าโลดเอื้อยเอ้ย เาะวาเข้าเข่ามาเขาไปอยากทายให้เพื่อนเบิ้งแลวก็ผู้ใหญ่ยล่ทาย,ทายเพิ่นกับพิจารณาเคล็ดของเอื้อยตอนนี้เนาะเออวะตะลันทษดแห้งหละพี่น้องเอ้ยบนอยู่บนเ้าก็นเลยบนอยู่กับบุมีแล้วบนนี้นั่นคือคืออยู่บนนี้นะเกยเนาะเพืเ่อนเพื่อนให้เจ้าเฝ้าหละเงินเดือเงินเดือน,นกับเจ้าก็บริหารมันบอก Dante, да. เฝ้อชื่อว่าอะไรก็ได well ้เลยเออโดยโดยเฝ้าแบบว่าบ่มีบอนอาศัยแหละยู่เนาะเออทะเลเฮากับมันนี่ก็สิได้โอกาสถามเอื้อยเลยว่าคันว่ามีแบบอยู่งุ่นนั้นทาว่ามันก็สิหากินสบายแน่นะบอเทเนาะเพราะว่าแถวนั่นนะมันก็ใกล้เฮือนเข้าเลยก็จีว่าก็แถวแถวมอคอแถวอันนั้นแหละทางออกมอคอปุ่นแหละไปถามเอื้อยว่า สิไปบโบนะไป,ไปเนาะไปไปนี่อันนี้มันกะคือสิเอาไปบบได้ดอกเขาว่าเนาะม,มันเบิดเลยเด้อนี่ก็ได้พี่น้องเอ้จักจ,จะสิเอาไปแบบใดไม่อ้น,นี่เพิ่นตัดมาแซมใส่ที่ซื่อได้แต่เราไม่ซีอิ๋วใช่คันว่าเอื้อยไปอยู่พุ่นเอื้อยเลยก็หากินแต่มันก็สิสบายกว่านี้แม่นเพราะว่าคายยังหรือว่าหูดอย่านอกอย่านางก็เจ้าต้องไปหาอยู่พุ่นมันบ่เอกอไ่ไงครับอันนั้นเนาะ ไก,ก่ต้งตลาดแน่เนาะใกล้ได้ยู่พุ่นนะออกไปบรรทัดกันได้ย่างหัวลูกคันว่ารดบมีน้ำมันไปย่างหม้กรแม่ฮะเ,ออเคยบอกวชุดหมดเวลารดรดห้างอันนี้แบบเบดน้ำมันแบบกับพาลูกย่างหอบกระสอบเมีงยงก็ได้ไปเน่อยเนาะก็ได้สู้ไปหนอย,ยอ,อันหละเากรถามเอือยบึง หาหลดหายังและแกไปเออเออพอสิได้อยู่อยู่ใกล้แน่น่ะนะไออันนี้นั่นมันทางไกลแบบชุมชนอายเอ้ยคันชีว่าก็คือธรรมาแหละทางไกลทางโขงเนาะแมนกางค่ำกลางคืนในไฟฟ้ากระโปมีโซล่ากระโปมีใกล้เลอันนี้นั่นกางขึ้นพี่เลิกแท้เลย เอาสะเอื่อยเฮามากมือนี่ดเดืเอยเด้อเฮามาบอกข่าวดีดที่เราบอกข่าวดีในหลังรถนะ,ะยังได้บอลูกข่าวดีไปสับไปเอาน้มันล่าปะจัดนักจัดเต็มไลุไปไป,ป,ป,ปนี่ก็เลยของเอื่อยในสื่อมาใหา้เห็นดีใจบอลูกโอ้เด็กก็บา้าซื่อมาให้เห็นบอก ว้าสุดยอดเลยนะทีนี้บ่นอนอยู่บ่มื้อแรงนี่คือเครื่องหลายแท้บัดนี้สุดยอดน้ําใจบ่าวองนี่จเนาะพระหมนี่จัดชุดใหญ่ให้เลยพี่น้องเอ้ยน้ำใจเพิ่นอาทาน1กระสอบบ่ทเดี๋ยวคนให้เจ้าเป็นคนยอได้อยู่บ่แม่น ได้อยู่บ่อเจ้าขึ้นบ่อไหนก็บอลันซอยได้เด้อบอลันบ่โดยใช่แหะนอนเลี้ยบบอโลได้อยู่บ่อถืออ่ะคือขนมนี่ปลาได้ขนมทงใหญ่แท้นี่ฮะโอ้สุดยอดสุดยอดเี่อ่ะอ๋อเว้ยอันนี้เป็นเครื่องคั่วเนาะอ๋อถูกพอพอมีเห็ดให้จัดสุดใหญ่เลยจัดหนักจัดเต็มเลย ลดกระจงังขาจาวไม่อีกเอาปราชักไข่ปรากมีปราสตร์เครื่องอุปกรณ์เครื่องใส่ขัวเลื่อนเต็ม,มโอ้ถูกสายเผินเสือแดงดีใจแห้งชื่นไห้เนาะปีหนึ่งจึงได้กินขนมสองสามขังหนึ่งบัดบ้าพอมีจัดหไห้กินได้ทั้งเดือนอโอ้ค่กค่กค่กได้บรรลุได้บ่อ ตอลันมาครั้งแรกในชีวิตท,ที่มาเจอเแ, <ก S 1> แบบนี้<ถ>บบน<ล>ะคอยเดอนมับริจาคจริงเนาะบบนให้จริงอ๋อบออดไปเห็นผดซื้อเครื่องมันก็ลายมันซื้อแต่เศร้าม่าสองสามโมงบบดีใจน้ำเดอ้อดีใจนำ้ำนักเติบเน้นนักเติบเด,อดืองให้ก็ได้ได้บ่ล่ะบริจัาซอยมันได้ไหม โอ้มอเนี่เก่งเว้ยเอาเสียอซอยกันได้ไหตื้อไปซอยกันได้อ้ตัวน,น,นี้หน,น,นักเด้อแจ็บช่องโอ้ตัวนี้หนักหนักยังอันี่นี้กระป๋องปลาพู้นะกระป๋องปลานี่หนักเด้อนี่เอ้าให้ดาบาวพอมีเพิน่นโอโดยจัดเหมือนสุดใหญ่โอ้โคบเบิดเครื่อนเขื่อนซื้อแท้ซื้อจริงอีเหลี่ยนนี่ งงยังง้กเราบิดฮะเ่เคยมามาเห็นตื่นเลยนะสมสุดหย่อดดีบบาวพามีใจเทิงเพิ่งนดหญ่ดิสกินเบิร์ดบอนี่ไขว่ะะนะบาลันกันเผาเครื่องคนมาจนสุดทานโอ้เห็นแล้วก็ซึ้งจิตใจแหง